พ่อแม่ลูก
แล้วลูกอ่ะไม่ไม่ค่อยออกมาให้เห็นเลยเนี่ยหึ
มโนก นี่เลย
ทานตะวันลูก
นี่ครับ วันนี้มารับมโนกน้อยนะครับกับ
ทานตะวันค่ะ
ไปดูแลต่อนะครับ นี่ ลูกชายมโนกนะครับพ่อแม่ลูก ครับ
ทานตะวันมองกล้องด้วยลูกมองกล้องหน่อย อ่า
อ่า มโนก รูปหล่อมาก นะครับ แม่เหมือนพ่อเลยเป๊ะ ส่วนแม่เป็นแม่เผือกนะครับ แม่เผือกข้อครูวิชา อ่าหล่อเลยมองกล้อง
หล่อหล่อลูกหล่อ
นี่มโนกนะครับ มโนก ให้ลูกตัวละเก้าล้าน นะครับ ให้ลูกตัวละเก้าล้านมาแล้วนะครับเจ้าเพชรภูแพง
เจ้าเพชรอะไรนะเพชรภูแพง อ่าที่เพิ่งส่งมอบไปเมื่อ
นะครับ
เมื่อต้นเดือนเนาะ
เพิ่งส่งมอบไปหมาดๆนะครับนี่น้องชายเขา นะครับ น้องชายคนละแม่ รูปหล่อเหมือนพ่อเลย อ่ารูปหล่อเหมือนพ่อ <laughs> นี่ไง
ตะวันลูกชาย
นะครับปานตะวันนะครับตั้งชื่อให้ปานตะวัน ปานตะวันทับทัน นะครับรูปหล่อเลย นะครับ ขอถ่ายคลิปบันทึกไว้นะครับ
นี่ตอนปานตะวันกี่ยังไม่ถึงขวบนะคะ
อ่า ปานตะวันตอนนี้อยู่ที่แปดขวบ นะครับ
แปดขวบอะไรแล้วพี่แปด
เอ้ยแปดเดือนเพิ่งหย่านม <laughs> แปดเดือนเพิ่งหย่านม <laughs> ลูกมโนก ถ่ายเก็บไว้ดูนะครับ
อ่าวันนี้วันนี้มารับนะคะ
ตอนเด็ก นะครับวันนี้มารับ มารับไปดูแลนะครับ
เห็นหมูไหมพี่ถ่ายหมูไหม
ชื่อ
เนี่ยค่ะ วันนี้มารับนะคะมารับปานตะวัน
อืม วันนี้เตรียมตัวเป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวไปอยู่ในฟาร์มอะไรนะอำนาจฟาร์ม
ไหนคนเลี้ยงไปไหนละคนเลี้ยง
อ่าคนเลี้ยงนี่ค่ะคนเลี้ยง วันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาเข้าเข้าฟาร์มอำนาจฟาร์มนะคะ
รูปหล่อมากนะครับเหมือนพ่อเลย นี่
ค่ะ
ลูกไม่หล่อเท่าไหร่คุณเลี้ยงหล่อกว่าครับ
มาดูคนเลี้ยง
คนเลี้ยงหล่อไหมอ่ะ
คนเลี้ยง นี่คนเลี้ยง
นี่ค่ะคนเลี้ยงค่ะคนเลี้ยง
คนเลี้ยงคนเลี้ยงนี่
อ่า
นี
วันนี้มารับลูกชาย
่เจ้าของของแท้นะครับ
ค่ะค่ะ
อยู่ทับทันครับ
เออวันนี้มันโอกหล่อมากเลย
ไอ้ใหญ่ไปแล้วอาจารย์ที่ขายขายให้เอากลับมา แม่แม่แม่ของแม่หอบเบบีที่แม่ถูก แกเลี้ยงเขาแก่ตายแล้วแล้วก็หลานของอาจารย์โชคอ่ะญาติญาติทั้งนั้นเลย